สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถครอบครัว SUV เจ็ด ที่นั่งมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพสวยเดิมไม่เคยชน นี่เลยครับ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ตัวนี้ขับ สี่ ปี สองพันเจ็ด นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ คันนี้ผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ สี่ ปีนะครับ มีเงินดาวน์นิดหน่อยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยนะครับ ขับ สี่ ดีเซล พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน เอกสารถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสมบูรณ์สวยๆ ใครที่หาใช้งานก็ช่วยชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ Chevrolet Captiva ดีเซลขับ สี่ นะครับ ตัวนี้ปี สองพันเจ็ด นะครับ แจ้งมาว่าจดปี สองพันเก้า นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยสมบูรณ์ รถไม่เคยชนนะครับ รถสภาพเดิมมากๆนะครับ ลองพิจารณานะครับ ถามว่าเชฟโรเลตยังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ โดยทั่วไปใช้ได้สมบูรณ์ครับ แล้วก็มีอู่ครับ อู่เก่งเยอะมากๆด้วยครับ อะไหล่ก็มีครับ เท่าที่ผมศึกษามาปีกว่าๆหลังจากที่เชฟโรเลตถอนตัวไป ก็พอจะเป็นอีกหนึ่งครั้งให้กับสมาชิกที่เข้าใจในเชฟโรเลตนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ มีอู่ทั่วไปอะไหล่ก็เบิกกันได้ทั่วไปนี่นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ คนนั่งจะเป็นเบาะไฟฟ้าภายในก็เบาะหนังสภาพงามจัดจ้านเลยครับ เช็คชมดูรถไม่ผิดหวังครับ เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้งานแล้วประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพสวยเดิมไม่เคยชน เดิมๆโรงงานนี่แหละครับ ก็ลองพิจารณานะครับ นานๆก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเชฟโรเลตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็ยังได้ผ่อนนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผ่อนก็ สี่ถึงพัน สี่พันห้า สี่พันหกร้อย โดยประมาณนี้นะครับ และคันนี้เป็นของเชฟโรเลตก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้ไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะต้องมีเงินดาวน์เข้ามาหน่อยนะครับ ประมาณสัก สามพันเก้าร้อย ก็สามารถจะนำรถไปใช้งานนะครับ เครดิตดีเตรียมเงิน สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ขออภัย สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อจะถูกใจสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวไม่ถึง สองแสน ก็เชฟโรเลตใครที่เข้าใจนะครับ หาอู่เก่งๆ อู่เฉพาะอู่แถวบ้าน เข้าไปหาในข้อมูลในแฟนเพจของเชฟโรเลตขับก็ได้ครับ มีอู่เก่งๆเยอะเลยนะครับ ผมก็ติดตามอู่เก่งๆของเชฟโรเลตไว้เยอะเลยครับ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเขายังใช้งานกันได้ แล้วมีอู่ไหม มีช่างไหม สรุปโดยรวมคือเขาก็ใช้งานกันปกติสมบูรณ์นะครับ แค่ว่าถ้าท่านอยู่ตรงไหนก็ลองศึกษาเช็คดูนะครับ ว่ามีอู่เก่งๆหรือเปล่า โดยรวมก็ยังซื้ออะไหล่กันได้ปกตินะครับ เบิกได้ปกติที่เท่าที่เช็คและติดตามช่างทุกช่างอยู่นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่สนใจใน Captiva นะครับ